แอปพลิเคชันในโลกออนไลน์ที่กำลังมาแรงนั่นก็คือ Clubhouse ครับ มาดูกันว่าข้อเด่นข้อด้อยของ Clubhouse มีอะไรบ้างครับ ข้อเด่นข้อที่หนึ่งครับผู้ฟังสามารถยกมือถามได้ครับ สอง ไม่มีการใช้รหัสผ่านครับเพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันตัวตนหรือว่าล็อกอินเท่านั้นครับ สาม การที่ให้คนอื่น Invite คุณเข้าไปในแอปพลิเคชันถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนอีกรูปแบบที่น่าเชื่อถือครับ สี่ คุณจะได้รู้ความรู้ใหม่ๆจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ใน Clubhouse โดยตรงครับและ ห้า คุณสามารถเข้าถึงคนดังในแวดวงต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับมาดูข้อด้อยของ Clubhouse กันบ้างครับ หนึ่ง จำกัดคนฟังครับแต่ละห้องนั้นจำกัดที่ แปดพัน คนครับ สอง ไม่มีเวลาบอกว่าคุณเข้าไปเนี่ยเขาพูดกันไปแล้วกี่นาทีครับ สาม ไม่สามารถฟังย้อนหลังได้ครับ สี่ การ Invite ค่อนข้างที่จะยากลำบากครับและ ห้า ยังเข้าไม่ถึงทุกกลุ่มโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันครับเราได้รู้ข้อดีข้อด้อยของ Clubhouse ไปแล้วนะครับทีนี้เราลองมาเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นๆที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกับ Clubhouse อย่าง Podcast และ Spaces จาก Twitter กันนะครับ Podcast ครับข้อดีที่เรารู้กันดีนะฮะก็คือว่ามันสามารถฟังเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งต่างจาก Clubhouse นะฮะเพราะว่า Clubhouse เนี่ยคุณต้องกดเข้าไปฟังณเดี๋ยวนั้นที่ผู้พูดเปิดห้องแล้วกำลังพูดอยู่มาฟังย้อนหลังไม่ได้ครับข้อดีข้อที่สองผู้พูดสามารถตัดต่อได้ตัดต่อคลิปให้มันกระชับขึ้นให้มันน่าเชื่อถือขึ้นแต่ Clubhouse ทำไม่ได้คุณพูดสดได้อย่างเดียวนะฮะสามครับ Podcast ผู้พูดเตรียมบทมาเป็นอย่างดีได้เลยฮะเพราะว่าไม่มีใครเห็นว่าคุณจะมีสคริปต์มากน้อยขนาดไหนแล้วคุณก็มาตัดต่อคัดชนได้แบบข้อที่สองเมื่อกี้นี้ครับและข้อที่สี่ที่ดีมากๆของ Podcast ก็คือมันมีแอปพลิเคชันเข้าถึงเยอะมากครับ Spotify Apple YouTube Google แอป Podcast เองก็ดีซึ่งต่างจาก Clubhouse ที่คุณต้องเข้าแอป Clubhouse เท่านั้นครับมาดูข้อด้อยของ Podcast กันบ้างครับเป็น one way communication ครับคือการสื่อสารทางเดียวฟังได้อย่างเดียวโต้ตอบไม่ได้พูดคุยไม่ได้ยกมือถามไม่ได้ซึ่งต่างจาก Clubhouse ที่เป็น two way communication ครับคุณเข้าไปแล้วการที่คุณเป็นคนฟังอยู่คุณอาจจะเป็น speaker หรือว่าผู้พูดได้ครับสองครับคุณจะได้รับข้อมูลจากสิ่งที่ผู้พูดอยากพูดให้คุณฟังเท่านั้นใน podcast แต่ว่าถ้าใน Clubhouse เนี่ยคุณอาจจะถามนอกประเด็นหรือว่าถามไปถึงประเด็นอื่นๆแล้วผู้พูดเขาก็อาจจะตอบในประเด็นนั้นก็เป็นไปได้ครับสามครับการเข้าถึงตัวผู้พูดใน Clubhouse เข้าถึงง่ายครับแต่ใน podcast โอ้โหมันอาจจะเข้าถึงยากกว่าเราไม่รู้ว่าเสียงเสียงนี้อัดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผู้พูดเป็นใครผู้พูดอยู่ที่ไหนการเข้าถึงยากกว่า Clubhouse ครับ สี่ Topic ไม่ได้หลากหลายเท่ากับ Clubhouse ครับเพราะว่าเขา fix มาแล้วสิ่งที่ผู้พูดอยากพูดคือเรื่องนี้นะสิ่งที่คนฟังอยากจะฟังก็ไม่สามารถ request ได้เพราะฉะนั้น Topic ไม่หลากหลายเท่ากับ Clubhouse ครับเราเปรียบเทียบ podcast กับ Clubhouse ไปแล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ของ Twitter ที่กำลังทดลองอยู่และคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นคือ Spaces ครับ Spaces คล้ายๆกับ Clubhouse ครับสร้างห้องขึ้นมาห้องนึงแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แต่ทีนี้ข้อดีข้อด้อยของ Spaces มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยฮะหนึ่งการเข้าถึงง่ายมากครับเพราะมันคือแอปเดิมคือแอป Twitter เพียงแต่ว่ามันเพิ่มฟีเจอร์ Spaces เข้ามาครับสองไม่จำกัดจำนวนผู้ฟังครับอันนี้ต่างจาก Clubhouse อย่างสิ้นเชิงนะฮะส สาม สามารถส่งอีโมจิระหว่างที่พูดคุยกันได้ด้วย โอ้โห อันนี้ Clubhouse ทำไม่ได้แน่นอนนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ Twitter ในโหมดของ Spaces คุณสามารถเก็บเสียงเอาไว้ได้ Clubhouse เก็บไม่ได้นะฮะ นอกจากว่าคุณแอบอัดออกมา หรือคุณขออนุญาตเจ้าของห้องว่าขออัดเสียงเอาไปเผยแพร่ต่อนะ ถึงจะทำได้ครับ ระบบเสียงของ Spaces ใน Twitter ดีกว่า Clubhouse นะครับ หลังจากที่มีคนไทยเคยไปทดลองแล้วเขาบอกว่าระบบเสียงของ Spaces ใน Twitter ดีกว่า Clubhouse และเสียงใน Spaces จะถูกเก็บไว้อย่างน้อย สามสิบ วัน แต่ใน Clubhouse is gone ครับ มันไปเลยฮะ ส่วนข้อด้อย Spaces ใน Twitter มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง มันเพิ่งเริ่มครับ แน่นอนว่ามันอยู่ในช่วงทดลองยังไม่ครอบคลุมครับ มีผู้ใช้เพียงแค่บางกลุ่มบางคนเท่านั้นที่ได้รับโอกาสในการทดลองใช้ฟีเจอร์นี้ครับ สอง ผู้พูดใน Spaces จำกัดที่ สิบ คนต่อห้องครับ นั่นหมายความว่าถ้าห้องนี้มีผู้พูดครบ สิบ คนแล้ว คนที่เหลือไม่สามารถเป็นผู้พูดได้ คุณฟังได้อย่างเดียวครับ สาม ณ ตอนนี้นะครับ มีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสร้างห้องเพื่อพูดคุยใน Spaces ได้ แต่ในอนาคตอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ ทุกคนอาจจะสร้างห้องได้ ต่างจาก Clubhouse นะฮะ ทุกคนสร้างห้องเองได้หมดครับ เราได้เห็นข้อดีข้อด้อยของทั้ง Clubhouse Podcast แล้วก็ Spaces ไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ ในมุมมองของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Clubhouse มันเป็นแอปพลิเคชันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ เหมือนวิทยุผสมกับการประชุมหรือว่าสัมมนาออนไลน์มารวมกัน ฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้าไม่เห็นตากันนะฮะ podcast เนี่ยโอ้โหเราทราบกันดีอยู่แล้ว มันก็คือฟังอย่างเดียวเหมือนฟังวิทยุนะฮะ ส่วน Spaces เนี่ยอาถ้าพูดตรงๆ เหมือนพัฒนาขึ้นมาเพื่อแข่งกับ Clubhouse แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับ ที่เขารู้สึกว่า Twitter เนี่ยสิ่งที่เขาโดดเด่นคือการพิมพ์ด้วยตัวอักษรที่จำกัดตัวอักษร แต่พอ Twitter ลงมาลุยเรื่องเสียงจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามต่อไปครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอีก ติดตามได้ใน Take Off by Ceemeagain ครับ